สดีครับผมวันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Hell อะไรต่างเกมนี้เป็นเกมที่บอกว่าหัวร้อนขั้นสุดแบบหัวร้อนแบบหัวร้อนจนปัญญาผมก็ไม่เชื่อไงผมเป็นคนคนไม่เชื่อคนง่ายไง ผมก็อยากรู้ว่ามันจะได้หรือมันจะหัวร้อนตรงไหน มา เนี่ยแค่เดินปกติ โอ้ยเหี้ย ขอโทษ โอ้ตัวเกมนี้เกมมันกวนมากโอเค แต่อันนี้มันต้องมีอะไร เหรอน่านไง อ้า ได้โว้ยหลงกลหรอก ต่อไป โอ้เอ้า ยัย โอ้ย โอ้ย อย่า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 เกือบแล้วง่ายมาก ไป เฮ้ยเอ้ย เออเอาลืมลืมลืม โอ้มีอันแบบนี้ด้วย อย่าอึบขี นี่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 โอ้ยหาอ่านง่ายมาก ไปตามด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้มีมีแผน โอ้ย รู้แล้วรู้แล้วนะไม่ต้องมานี่เลยรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยด่านง่ายอย่างแรกอย่างง่ายอย่างที่สองจะเป็นยังไง การกับดัก ไอแผ่นนี้มันต้องเลื่อนผมเดานั่นไงนั่นไง อืม เออเอาลืม เออ โอ้โหไม่ได้แอมหรอก อ๋อ อันนี้เลื่อนเข้ามาอ่ะเองเลยอึ๊บอย่าเฮ้ย เอ๊ะมันเลื่อนกับ โอ้ โอ้ยง่ายง่ายง่ายเบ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  โอ้ยโอ้เอาละชิอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ผมก็ว่าผมผมเผลอลงไป โอเคแค่เนี้ยโอ้กระจอก อืมระแวงระแวงระแวง ไม่มีลำดักเลยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยไม่ไปเกือบเกือบ อันนี้อะไรวะเนี่ย คิดว่าต้องมีอะไรไล่มาเพราะว่าหลุมหลบอันเนี้ย ใช่ไหมหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยพวกนั้นขาดครับเออเรียบร้อย เอ้ยนั่นไงโอ้ยไม่ได้เลยลืมแล้วบอยเกือบเกือบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรตามหลังเราคิดว่าตามหลังแล้วหน้าไงพวกไม่นั่งขาดคำโอ้โห อืมต่อไปง่ายด่านโคตรง่ายเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ยเอา อุ้ยมันชื่อว่าด่านผักครับ ไปกระโดดเข้าไป ผักจริงด้วย เยอะเยอะเยอะอุ้ยอย่างเทพ มีอะไรแถวนี้เปล่าไม่มีก็โชคดีไปไประแวงระแวง โอ๊ยเอา ผมเป็นคนที่หัวร้อนง่ายนะแต่ว่าโอ๊ย ระเบิดสไตล์อู้ไม่ใช่ไม่ใช่คิว อ๋อง่ายมากแค่เนี้ย ไป จะไปไงโอ๊ยอะไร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  เกลียนเกลียน เกมอย่างเกรียนเลย ไปด่านต่อไปอะไรก็ไม่รู้ เรียนเหรอ จอกด่านนี้ง่ายๆมันจอกว่ะเอ้ยยิ้ม แกจะเก็บเหรียญร่างกายที่เทพ กังฟูกังฟูในไทยแลนด์อ่ะโอ้โหไม่เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยที่เหยียบเหรียญเหรอเออน่านไงอันสุดท้ายมันต้องเป็นเหรียญจริงใช่ไหม ผมเดาว่าอันสุดท้ายตรงสองอันนี้ต้องเป็นเหรียญจริงกระโดดข้าม ผมรู้ทริค ไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่เลยอะ ไม่ไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่เลยเฮ้ยไม่ค่อยเชื่อมัน มันหลอกมาหลายทีด่านนี้เล่นยังไงเนี่ย ให้เก็บเหรียญเหรอเดี๋ยวไหม โอ้ตามเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอ้แบบนี้น่าเนี่ย เกมนี้เนี่ยมันไม่มันไม่อันนี้เท่าไหร่ <laughs> ไอเหรียญน่ะมันอะไรไม่ค่อยรู้ อันนี้หนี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  มันแบบไม่เห็นมีอะไร ไม่มีอะไรเลย อ๋อเหรียญเหยียบไม่ได้เหรียญเราเหยียบแล้วตาย เกมนี้เขาบอกมีความลับอะไรซ่อนเราอยู่ด้วยไม่เชื่อหรอก โอเคมีความลับในเกมเนี้ยผมได้ยินมาก่อนแล้ว มันมีความลับอะ ไอหัวกะโหลกอะผมไม่รู้มันมันมีอะไร หัวกะโหลกมันไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันแต่ก็จะเก็บไว้ มาต่อไป เออ อ๋อมันกลับด้าน จะกระโดดไม่กลับด้านนะ โอ้มันยากอะตัวนี้ เออ มันทวีคูณความยากขึ้นเรื่อยๆเลย โอเคโอ้โหไม่จะมีอะไร อะมันชอบหลงอะ โอ้อะโอ้ โอ้แบบนี้ โอ้ ไม่หลงกลหรอก <laughs> อุ้ยจังหวะนี้พอดี ลืมไหม ลืมไงกระโดด อ๋อมันนี่โอเคง่ายหมูหมู สุดท้ายมันไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีง่าย อย่างง่ายเลย easy easy เอาไปยังไง อย่า ฮะคืออะไรอ่ะอ๋อ ถ้าเกิดดังขึ้นเราต้องเปลี่ยน ที่ทันทีแบบนี้ ง่ายอีหลี ด่านด่านสุดท้ายพอแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย